ເຮັດຄວາມຄັກ
ຄັບ ທັກทายสบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดสุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีโอกาสดีพี่น้องได้ไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดอยู่นี่ ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุโพนพี่น้องเนาะ ตอนนี้คนกำลังเริ่มกลับไปหลายคนพี่น้องเนาะ เฮากำลัง บ่าวแอร์น้อยได้มาใส่บาตรหยาดน้ำมื้อเช้าพี่น้อง ก็เลยมาไลฟ์สดว่ามีออกตนญาติโยมเนาะ ผู้ที่มาบน มาว่ามาบนแล้วได้ตามต้องการพี่น้อง เพิ่นก็เลยให้นางรำมาลำเนาะ มาฟ้อนมาลำให้สู่พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้คือบรรยากาศสดๆ พี่น้อง อยู่หน้าพระธาตุโพน โอ้ คือมืดแท้พี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ บรรยากาศสดๆ พี่น้องเนาะ แดดพี่น้อง แดดเนาะ บ่มีฝนพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังกะจ้างเพศหญิงบ้านโพนธาตุ ธาตุโพนพี่น้องเนาะ มาลำมาฟ้อนต่อหน้า ปกตินางรำนี่มี นางรำนี่สิมีผู้นี้ผู้หนึ่ง มื้อนี้คือบ่เห็นมีส่วนร่วม
ผู้นี้ ผู้นี้บ่มีส่วนร่วม
เป็นผู้ชมมื้อนี้เนาะ รำถวายอยู่ต่อหน้าองค์พระธาตุโพน พระแท่นคำเหลืองพี่น้อง สาธุพี่น้อง ใผเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไลฟ์สดนี้ก็ขอให้โชคหมานร่ำรวยสู่ผู้สู่คนพี่น้อง ยกมือโมทนาสาธุกับมื้อนี้วันศีลรับเดือน 3 พี่น้องเนาะ แขกไปไทมาก็เริ่มทยอยเข้ามาพี่น้องเนาะ ทั้งเบื้องซ้าย ด้านซ้าย ด้านขวาพี่น้องเนาะ ปกติบ่าวน้อยสิบ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อพี่น้องเนาะ หากะสิมาไลฟ์เทื่อนี้เป็นเทื่อแรกพี่น้องเนาะ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ในช่องน้อยๆ ของบ่าวน้อย channel พี่น้องเนาะ ฝากติดตามรับชม นางรำ นางรำ ผู้ชมเฮาก็เริ่มทยอย พอดีกำลังเที่ยงพอดีพี่น้องเนาะ ผู้ชมก็ วัดพระธาตุโพนเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์อันหนึ่งพี่น้อง ของปวงชนชาวลาว เมืองไซภูทอง สะหวันนะเขต แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง อันนี้เป็นพุทธสีมา แล้วก็เป็นศาลาโฮงธรรมหลังใหม่พี่น้อง อันนี้หลังเก่าพี่น้อง ศาลาโฮงธรรมหลังเก่าก็จะเป็นตัวนี้เนาะ เพิ่นจะได้ม้างได้ทุบออกเนาะ สิสร้างใหม่ กำลังสร้างใหม่อยู่หลังพุทธสีมาพี่น้องเนาะ ทางเข้าบ่อนประตูโขง ประตูของวัดเจติยาราม วัดพระธาตุโพน กำลังสร้างยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้ว นบพิมพ์คำว่าสาธุพี่น้องเนาะ เป็นบุญกุศลกันพี่น้องเด้อ อันนี้สมาคมช่างภาพพี่น้องเนาะ
ไม่ได้ค่ะ